สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเฮา มื้อนี้อากาศดีดี แวะมาเยี่ยม สวนหญ้าแปลงหญ้ายาย ยายเลาปลูกหญ้า
อ่อนทั้งหลาย
พุ้นน่ะหญ้าเลา ถืกฝน กำลังงามกำลังเขียว ยาย ยายเกี่ยวหญ้าอีหยังอยู่
เกี่ยวหญ้าขนจ้า
ปลูกโดนปานใดแล้วนี่ยาย ยายเกี่ยวจักเทื่อแล้ว
ประมาณ 5 มื้อแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ตัด มันตัดบ่ทัน มันตัดบ่ทัน เฮ็ดผู้เดียวมันก็เลยยาว เขี้ยมันก็ยาวเป็นวาแล้ว ที่จริงมันพอตัดตั้งแต่อายุ 25 มื้อพุ้นละ มันขึ้นมาทีแรกคาศอก แต่ว่ามันตัดบ่ทัน ยายอยู่ผู้เดียว ยายก็เลยปล่อยให้มันยาว ที่จริงเขาให้ตัดต่ำๆให้มันเป็นตอ อันนี้มันเลยยาวบัดนี้
น้ำก็หลายโพดก็มีส่วนบ่ยาย
ฮะ
น้ำมันก็หลายโพดจั่งซี้บ่
น้ำก็มีส่วน
แปลงข้างล่างน่ะหญ้าหยังยายที่เหลียวเห็นไกลๆจักหน่อยพุ้น
หญ้าไหมจ้า หญ้านาย อันนั้นคือหญ้านาย ทางนั้น ปลูกอันละคนละมื้อ ปลูกหญ้าอันขนแล้วก็ไปปลูกหญ้านาย จะพร้อมกันพุ้นละ
เอาอันไหนปลูกบ่ยาย หรือว่าปลูกด้วยอันใด ขยายพันธุ์น่ะ
เอาเครือมันมาปลูก เอาลำต้นมันนี่แหละมาปลูกนะ
ปลูกด้วยหน่อด้วยเขี้ยมันนี่ล่ะติ
เขี้ยเอาลำต้นมันนี่แหละปลูกนะ
อ๋อ
นายก็เอาลำต้นมันปลูก
เอิ้นว่าหน่อมันเนาะ หน่อหญ้าเนาะยายเนาะ
เอาใบมัน เอาลำมัน เอายอดมัน เขี้ยมัน ต้นมันนี่แหละปลูก
โอ้
ลูซี่ไปเอาเม็ดมันปลูก
หญ้านายนี่ยายอันเกี่ยวจักเทื่อไป
หญ้านายได้เกี่ยวแล้วส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งบ่ทันได้เกี่ยว
มันก็แตกดีอยู่บ่ล่ะยาย
แตกดีอยู่
ระหว่างหญ้านายกับหญ้าขนอันใดแตกดีกว่ากัน
คันว่าพื้นหญ้านายนั่น มันแตกดีกว่าหญ้า มันแตกแล้วกว่าหญ้าอันนี้อยู่ แตกแล้วกว่าหญ้าขนอยู่ ไปเกี่ยวไว้หั่นกับมื้อรุ่นมามันก็ขึ้นซบโลบโลดน่ะ
โอ้
20 มื้อคือสิพอเกี่ยวอยู่ อันนี้ก็ 20 มื้อก็สิพอเกี่ยวคือกัน เพราะว่าข้างนั้นมันยาวแล้วน่ะ
มื้อนี้ทั้งยายทั้งเกี่ยวทั้งหย่อน อันขยายพันธุ์ใหม่ไปนำบ่นี่ หม่องใดมันห่างจั่งซั้นบ่
เสียบ เกี่ยวมันยาวบาดนี้ บ่อนใดมันห่างก็เอาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนคาคืบแล้วก็เสียบลงนำดินมัน
โอ้
เพราะว่าตอนเฮา ปลูกมันห่างเพราะว่ามันตายนำ
มื้อนี้อากาศดีพอดีเนาะยายมันครึ้มเนาะยายก็เลยขยายพันธุ์หญ้าไปนำแม่นบ่
ตอนเฮาปลูกน่ะ มันร้อนมันแล้ง
โอ้ดีดีดี
มันก็เลยขึ้นมาบ่ ค่อยได้เท่าที่ควรก็เลย มันก็ห่าง เทิงพันธุ์เฮามันบ่พอ เฮาเอามาจากไกลบัดนี้พันธุ์มันก็บ่พอปานใด
ก็เลยได้
ก็เลยได้ปลูกห่าง
ปลูกห่างๆไว้ติเพื่อเอาแนวซะก่อนเนาะ
ปลูกห่างๆไว้ถ้าเอาแนวบาดนี้ก็
บาดนี้มันพอขยายพันธุ์แล้วยายก็เลยทั้งเกี่ยวทั้งขยายไปนำดำไม้ไปนำ
เครือมันยาวแล้ว แม่น ทั้งสอบไปเหยียบไป
แปลงข้างบนนี่คือหญ้าหยังนี่ยาย
แต่ว่าสิปลูกใหม่อยู่ อันใดทั้งเทิงงาน
แปลงข้างบนนี่คือหญ้าหยังน้อนี่งามๆนี่
งานที่
หญ้าลูซี่นี่ยายปลูกด้วยเมล็ดหรือว่า เอาหน่อมาปลูก
เมล็ดมันอันนั้นน่ะ อันนั้นปลูกด้วยเมล็ด
โอ้ปลูกโดนไปแล้วนี่ยาย
ปลูกต้นเดือน เมษา เกี่ยวไปแล้วเครื่องนึงแล้วเด้นั่น
ท่านได้ตัดท่านได้เกี่ยวจากเทื่อหรอไป
เกี่ยวทุกมื้อ
โอ
อันที่อ้ยู่ใกล้ๆนั่น เกี่ยวเป็นแถวไปแล้วนั่นเกี่ยวอยู่ใกล้ๆผู้ชายกล้อง
หาลังหมองก็สูงก็งามเนาะ
แล้วมัน
หาลังหมองก็ บ่สม่ำเสมอค่ะมันบ่งามนี่ยายเอา มีวิธีดูแลมันจั่งใดนี่ยาย
มันบ่งามก็เอาฝุ่นคอกมาใส่
ฝุ่นขี้งัวของยายนี่ล่ะติ
เอาฝุ่นขี้งอกขั้วนั่นแหละฝุ่นคอกนี่แหละมาใส่
โอ้ ตอนแต่กี้ได้ใส่สปริงเกอร์เนาะตอนปลูกใหม่ๆเนาะน้ำบ่ทันมาฝนบ่ทันมีแม่นบ่ บาดนี้อาศัยน้ำฝนก็เพียงพอแล้วเนาะ
พอแล้วนะ
อีแต่หลายโพดพุ่นละติ